วันที่ 11 ตุลาคม 2563 ที่โรงแรมอวานีขอนแก่น กสทช.ได้เชิญบุคลากรด้านสื่อ ทั้งสื่อวิทยุ โทรทัศน์ สิ่งพิมพ์ และองค์กรวิชาชีพสื่อมวลชนภาคอีสาน มาประชุมกลุ่มย่อย เพื่อรับฟังความคิดเห็นโครงการพัฒนาวิชาชีพในกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ ทั้งนี้เพื่อยกระดับขีดความสามารถของสื่อให้รองรับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนเร็วมาก พระครูสุขุม สังฆการ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุพระพุทธศาสนา FM 96 วัดหนองแวงพระอารามหลวงจังหวัดขอนแก่น และในฐานะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหนองแวง ได้แสดงทัศนะต่อการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนว่า วันนี้ใครๆก็เป็นสื่อได้ การใช้สื่อเป็นเครื่องมือเสนอข้อมูลที่ไม่เหมาะสม ผิดทั้งทางโลกและทางธรรม
ก็ผิดทั้ง ทางโลกและทางธรรมนะ นอกจากจะเป็น สิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ ทำให้ เข้าสู่การตัดสินพระวินัยอีกด้วย ถ้าเรามีเจตนา ที่มันไม่ดีก็จะเป็นคนร้าย ทั้งบ้านเมืองทั้ง สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เจริญพร
ภายหลังการรับฟังความคิดเห็นจากสื่อมวลชนในภาคอีสานแล้ว กสทช.จะได้จัดหลักสูตรที่เหมาะสมในการพัฒนาวิชาชีพในกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ต่อไป